You think you know me.
On this day, I see clearly everything has come to life. A better place in a broken dream, and we'll leave it all behind. On this day, it's so real to me. Every
สวัสดีด้วยนะครับวันนี้พบรายรายการ พี พี ที เอ้ยบอลเมทอย โอ้โหได้เลิกได้ยามก็มาอัดเลยนะครับ สัญญาในต้นเดือนเมษาแต่เพิ่งมาถ่ายตอนปลายเดือนโอ้ อะไรก็ไม่รู้ครับโอ้ย ก็ ไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันมีอ่า ธุระเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีงานเข้ามาเยอะแยะมากนะครับในช่วงเดือนนี้ก็คงเข้าใจกันหน่อยนะครับมาช้าหน่อยก็ดีกว่าไม่มานั่นแหละนะครับโอเค อากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากนะครับก็หลายๆอย่างทำให้เราร้อนขึ้นอีกนะครับทั้งประเด็นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรก็ไม่รู้โอ้ โอเคครับวันนี้เราจะมารีวิวทางด้านของ อ่า Wizard Sword Gun นะครับหรือถ้าเป็นชื่อในตัวก๊อปนี่ตัวก๊อปถ้าเป็นชื่อในตัวของจริงเนี่ยจะชื่อว่า ดี เอ็กซ์ Wizard Sword Gun อะไรแบบนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะซึ่งนี่เป็นตัวของพี่จีนทำมางานสวยมากนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่เล่นของจีนมาเลยเนี่ยของปลอมมาก็เห็นว่าตัวเนี้ยงานสวยมากนะครับผมตัวนี้จริงๆจะมีสามชุดแต่ว่าแต่ละชุดจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับตรงแค่ตรงอ่า soft ของมันโมเดลของมัน จะเป็นเป็นอ่ามีทางด้านของ มีอะไรบ้างเนี่ย มีทางด้านของ ไอตัว มันมีอะไรนะ มีตัวนี้เป็นตัวอะไรตัวแลนแลนนะครับแล้วก็มีเฮอริเคน แล้วก็ร่างร่างร่างเฟรมดราก้อนนะครับผม ก็มีสามสามสามหลัก นี่ตามนี้นะครับนี่นี่ถ้าผมเอานอนเนี่ยต้องขอโทษทีนะครับเพราะว่ามันกล่องมันใหญ่มากนะจริงๆประมาณเนี้ยอ่ะ กล่องมันใหญ่มากนะครับแล้วก็ราคาก็ จะว่าคุ้มกับตัวมันก็ถ้าดูจากลักษณะภายนอกก็โอ้โหคุ้มเลยครับทำมาเหมือนของจริงเป๊ะๆเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูสภาพกล่องนะครับ สภาพของของจริงนะครับจะแบบนี้ครับนี่ นี่ผมเลาะมาละเลาะออกมาพยายามเลาะให้มีรอยสุดครับ อ่าเอาเป็นวิศววิสาอะไรก็ว่าไปด้านหลังเนี่ยจะเอา ประมาณก๊อปมาจาก ดี เอ็กซ์ เลยนะครับตรงนี้ อืม นี่เป็นของไดเวอร์ของมันซึ่งไม่รู้ว่าพี่จีนจะทำมันหรือเปล่าว่าทำนี่ผมจัดแน่ครับอยากเห็น โอเคก็มีอะไรว่าไปเนี่ยแต่ว่าพี่จีนเนี่ย ไม่น่าจะเขียนคำว่า ดี เอ็กซ์ นะครับเพราะว่ามันไม่ได้จดลิขสิทธิ์ กับนี่ไงกับเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้พูดคุยกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับ ไอ ดี เอ็กซ์ ตรงกล่องของของก๊อปเนี่ยจะมาทำคลิปให้ดูกันแล้วกัน โอเคครับอ่ะเรามาดูของกันดีกว่า ในของนะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างแถมอะไรบ้าง ก็อย่างแรกนะครับ อย่างแรกเลยเก็บก่อนดิ อย่างแรกก็จะมีแหวนนะครับ แหวนซึ่งเล็กกว่าของจริงเยอะมากนะครับใส่ก็ไม่ได้ แต่ว่าตรงหัวแหวนเนี่ยน่าจะเท่าของจริงเลยนะครับแต่ว่าแต่แหวนนี่มันก็ส้นตีนมาก เล็กเกินไปนะครับเดี๋ยว เอาสไลด์ลงว้าบ อ่าได้มองใน มุมมองที่โอ้ยตกจะได้มองที่ในมุมมองที่โอเค อือฮึนี่นี่คือแหวนนะครับ แหวนไม่รู้จะเล่นของจริงได้ป่ะแล้วก็มีทางด้านของซอฟนะครับ อืม นี่เป็นซอฟ นะครับซึ่งเป็นซอฟที่กวนตีนมาก นะครับก็เหมือนเดิมครับซอฟของจีนก็ทำ มาจากพลาสติกธรรมดานะครับ กวนตีนมากอ่ะคิดดูตรงนี้เป็นสีแดง <laughs> นี่เป็นสีเขียวไอ้พี่แม่ลงทุนหน่อยก็ไม่ได้นะครับด้านหลังก็ทำรายละเอียดมาก็เฉยๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเปรียบกับตัวของมันจริงๆเนี่ย จะเห็นได้ว่าแลนเนี่ย แลนก็ทำออกมาได้เหมือนนะครับเหมือนนิดหน่อยนะครับ ก็มีอะไรมากครับก็ด้านหลังก็จะมีเป็นเป็นปุ่มนะครับปลดไฟ วิ่ง หัวส้ม <laughs> ไซย่ายัดเท่ ไซย่า ไก่อาไม่ใช่แล้วครับโอเค แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น สอดการของมันนะครับเดี๋ยวเราเปิดมาดูเลยดีกว่า อ่าตอนแรกมันจะมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวกล้องลงมา ตอนแรกเดี๋ยวเคลียร์ของสักครู่ โอเค ก็มาดูละเอียดกันนะครับว่านี่ก็มี ซอฟแหวนแล้วก็สอดกันของมันนะครับ อืมมีอะไรมาก พอไหมเนี่ยสวยไหมเนี่ยอืมไม่ไหวโอเคไม่พอ ต่อมันเดิมดีกว่าให้มันสูงขึ้นนะครับ อ่าจริงๆจะถ่ายแต่เมื่อวานนะครับแต่ว่าเมื่อวานมันถ่ายมาซื้อตอนเย็นมันเลยไม่ค่อยสว่าง อืมทางแหวนก็ไม่มีอะไรมากครับ ง่ายมากครับทางแหวน ดูดีครับ อ่าเป๊ะนะครับมันเป๊ะมากนะครับ อืมเหมือนว่ามันเลาะตรงนี้ออกมานะครับเลาะนี้ออกมาแล้วก็ไปพี่จีนก็ใส่ตรง อาด้าของแหวนให้มันสวมกับนิ้วได้นะครับ ซึ่งผมใส่นิ้วก้อยได้เป๊ะนะครับโอเคเลยนะ แต่ว่าแน่นอนครับในเรื่องก็ใส่นิ้วโค้งนิ้วกลางแต่ผมใส่ไม่ได้ โอเคครับ อืม แหมกล้องนี้สั่นดีจริงๆเลย โอเคแล้วก็มาหน้าของสอดกันนะครับ นี่นี่นั่นนี่ คือเป๊ะของจริงมากนะครับ ว้ายตกตกไปเลย นะครับของจริงมากนะครับ ก็เราจะลองเนี่ย อ่าจะบอกฐานก่อนพี่จีนแถมฐานมาให้นะครับเป็นฐานไบออสนะครับเบอร์อะไรไม่รู้แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อืมน้องเล่นกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวต้องเป็นเล่นโหมดปืนก่อน ก็มีมานะครับตรงนี้แกะไม่ได้นะครับเปิดเหมือนในหนังไม่ได้แล้วของจริงด้านหลังก็เป็นท่าแบบนี้นะครับอืมก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้เล็กดีเล็กน้อยนะครับประมาณนี้โอเคนี่ก็ด้านหน้าของมันนะครับ โอเคเล่นแบบปืนก่อน ด้านหลังครับ ลำโพงลำโพง ก็ประมาณเสียงซาวเดิมแต่ว่าเล่นสองครั้ง แบบดักมากครับ สเกลเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหมาะมือนะครับ ผมก็โอเคเลยนะครับ ก็ลองเล่นดู เหมือนเดิมครับ จะเป็นดาบหรือว่าจะเป็นปืนก็เสียงเหมือนเดิม ก็นี่ครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็นเป็นนี้ก็ได้นะ เยอะแยะครับ มัน มันพยายามให้เป็นของจริง พยายามให้เหมือนที่สุดนะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ เอ้ย เราเล่นดูก่อนนะ ส่วนตัวแหวนนะครับ ไม่สามารถ ไม่ ไม่มีอะไรเล่นกับตัวนี้ได้เลยนะครับ นะครับ นี่ เล่นอะไรไม่ได้เลย จุ๊บ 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 ไม่ได้นะครับ ก็ ความคุ้มค่าของตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าดีฮะมาได้งานก็สวยดีนะครับ เอาแต่งเป็นคอสพงคอสเพย์เล่นก็ได้นะครับ ก็ยัง ก็ยังสวยดูอ่ะ เออ ก็ยังสวยดี เออ สวยดูทุยอะไรปะ อ่า ซึ่งตัวนี้มีสามชุดนะครับ แต่ก็ถ้าเป็นผมผมก็เลือกรางเฟรม เฟรมดราก้อนมา แต่มันไม่มีนะครับ เพราะว่ามันทำซอออกมาได้เหมือนเลยครับ เหมือนเลย ตัวนี้ก็เฉยๆครับ อ่า เป็นก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็มีนี้ มีนี้นะ แหวน แหวนนะครับ แล้วก็มีสอดกันของมันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อน ดูให้มันเต็มเต็มตาก่อน สำหรับวันนี้นะครับ กับผม บี วี ที บอลเวไทย บอลเวไทย โอ้ย ขอโทษดีครับ พอดีไม่ได้รีวิวนานก็ตื่นเต้นไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะคงจะปั๊มรีวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็กลับมาละรวมพละก็ไม่ค่อยมีอะไรละ ก็จะกลับมารีวิวนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ บี บี ที บอลเวไทยต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ next review ข้างหน้าครับ สวัสดีครับ